วัดครับ วัด วัด โอ้โหตึง ตึง ตึง เต็มข้อไปเลย มา โอ้โหตามอยู่นาน อื้อหือ มา อื้อหือแต้มยามเช้า ส่งงานโลกนี้ต้องวัดแล้วโอ้โหหลุดหลายตัวแล้วหลุดหลายตัวแล้ว ย้ำย้ำ โอ้ยมันหลุดหลายตัวแล้วดอกนี้ผมไม่ปล่อย ส่งไปเลยส่งลืมหลังไปเลย กบยังเจ็บไปโห หนึ่งแต้ม เรียบร้อยครับ ไอเดียวเลย วัด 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 นี่ครับผม ตามล่าปลาไซส์ 38.5 อื้อหือ